สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Half-Life Blue Shift หลังจากที่ห่างหายไปนานนะ ผมก็ได้ไปเล่นมาแล้วแหละ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ท่านผู้ชมดู จากล่าสุดที่ค้างไว้ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้เอา ถังน้ำมันตรงนี้นะ ลากไปใส่ตรงนี้ แล้วจะเกิดระเบิด ใช่ครับ เกิดระเบิดจริง แล้วผมก็เดินไป เดินไปนะครับ ก็ฆ่าพวก เฮดแคป ฆ่าอะไรให้หมด มาถึงห้องนี้เราก็เปิดวาล์ว น้ำมันก็ลดลงไปนะ มาห้องนี้ไม่มีอะไร แล้วก็ลงลิฟต์ไป พอลงลิฟต์ปุ๊บ มันก็จะไปบรรจบกับห้องตรงนี้ที่มีน้ำ เราก็ดันถังมาสร้างเป็นสะพาน สร้างเป็นสะพานนะ เพื่อให้ข้ามผ่านแม่น้ำไปได้ พอ ข้ามผ่านแม่น้ำไปได้ปุ๊บ ข้ามไปข้ามไป เราก็จะมาโผล่ฝั่งนี้ ก็ตรงนี้ก็จะมีเลือดมีอะไรให้เก็บ ไอ้ตรงนี้ผมก็ลองเป็นชั่วโมงเลย มันก็หาทางไปไม่ได้ สรุปมันไม่ใช่ทางนี้นะ เราก็ไปทางนี้ ไปตามทางเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปถึงห้องนี้ปุ๊บเข้าไปทางนี้ นี่จะมีห้องตรงนี้ แล้วเราก็ไปเปิดเครื่องกำเนิดพลังงานก็คือสองตัวนี้ แค่นี้แหละ แต่เหตุผลที่ว่าผมไม่ได้อัดคือ ไม่ได้อัดมาแล้วเอามาลงคือเพราะว่ามันเสียเวลามากจริงๆท่านผู้ชม เพราะว่าผมหาทางเป็นเป็นชั่วโมงจริงๆเลยนะ ก็ไม่เจอทางไป จนผมแบบจะท้อแล้วอ่ะ ก็เลยแบบไม่ไหวแล้ว ก็เลยพักไว้เท่านี้ก่อนก็คือ หลังเนี่ยหลังจากเล่นมาทั้งหมดเนี่ยผมก็มาบรรจบตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้แหละที่ผมเปิดคลิปเมื่อกี้ โอเค ตั้งเราก็จะมาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลย โอเค เดินทางกันต่อเลย ลุย ไปทางนี้เนาะ โอเค ตามทางไป หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรนะ มืด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศัตรูข้างหน้า ศัตรูข้างหน้า เอาลูกซองไปกินไม่โดน ไม่โดน อีกนัดหนึ่งไม่โดน โอเค เรียบร้อยตาย ตรงนี้มีเกาะเพิ่มได้ เอา เพิ่มไม่ได้ เกาะหมด โอเค save ไว้ก่อน save ไว้ก่อน กันเหนียว โอบานี่
I was hoping you'd show up. You have to get this power cell charged and back up to Doctor Rosenberg. I'd help, but I'm hurt pretty bad. You can probably push the power cell through the fence into the charging station behind me. Let me see if I can get out of the way.
ไหวไหมเนี่ย โอ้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 
Oh.
เอา โอ้โห เงือกสุดท้าย อันนี้อะไรวะเนี่ย Power Cell Delivery Lift นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง Power Cell Charge เครื่องชาร์จไฟเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมไม่เคยเล่นนะ อันเนี้ย เดี๋ยวลองดันเข้าไปก่อน ไม่รู้มันมันจะมันจะได้ผลหรือเปล่านะ มันเขียนว่าเครื่องชาร์จเนี่ยนะ Power Cell Charging เหมือนชาร์จพลังงานชาร์จแบตโทรศัพท์ประมาณนี้มั้ง อันนี้ผมไม่เคยนะ ผมไม่เคยดูเลยนะ อันนี้ผมลองมั่วๆนะ ถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วย โอเค กดเข้าไปเลยแล้วก็รอ มันจะได้ผลหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เอาถูกเดี๋ยวเนี่ย เฮ้ย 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 มั่วถูกว่ะ โอ้โห เขินเลยเนี่ย แล้วก็คงต้องเอาไปใส่อีกฝั่งหนึ่งนั้นใช่ไหม โอเค ใส่แล้วมันจะไปโผล่ไหนวะ มันไม่มีบอกเลยนะ กดเลย ไปไหนเนี่ย เราขึ้นไปได้ปะ อ้าว เงียบ ตรงนี้ล่ะ อ๋อ บรรจบกัน เดี๋ยวแป๊บนึง ผมสับสนแล้วนะ ต้องไปทางไหนต่อเนี่ย ว่าผมก็ไม่น่าจะพลาดอะไรนะ กดลิฟต์ลงล่างก่อน อ้าว เงียบ อันนี้ล่ะ ได้ไหม ไม่ได้ เงียบ ขอลงไปดูข้างล่างก่อน ไม่ ไม่ได้ลงไปเลยอะ กลัวลืม อันนี้กดได้ไหม ไม่ได้ พังก็ไม่ได้ อันนี้ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ไม่ตกตกตก ประตูนี้ล่ะ เข้าได้ปะ ไม่ได้ กล่องมียา เฮ้ย ตกใจ เปิดได้ไหม ไม่ได้ โอเค น้ำกินได้ปกติ ลงมาก็ไม่มีอะไร อันนี้ไปไหนเนี่ย ทางเดิมปะ น่าจะทางเดิม โอเค ทางเดิม เราต้องไปทางไหน สำรวจแป๊บ กลับมาห้องเดิมว่ะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวลองกลับไปห้องไอ้นี่ดู ห้องที่เราเพิ่งออกจากมิติมา ขออภัยนะท่านผู้ชมที่ทำให้เสียเวลา เดี๋ยวลองกลับ เอ้ย เอ้า ไอเราก็นึกว่าลิฟต์อยู่ข้างบน ลงมาก่อนลิฟต์ ลงมาก่อน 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 โหแล้วช้าได้ไง ไปแล้ว ลิฟต์ไปแล้ว โอเค กดอีกรอบนึง ให้มันลงมา โอเค ลงมาแล้ว หวังว่าจะใช่นะ ถ้าไม่ใช่คงไม่มีทางอื่นแล้วอะ เกมมันก็คงไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอก เพียงแต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้ ระหว่างนี้ก็รอลิฟต์ลงมา โอเค ขึ้น เอาแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ โอเค ของก็ยังอยู่ครบ เนื่องจากที่ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็เรียนด้วยนะ ทำงานด้วย แล้วก็ ผมก็ลง Windows ทุกอย่างก็หายหมด ก็ต้องรื้อฟื้น ให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่งั้นไม่พร้อม เซฟเซฟอะไรหายหมดกว่าผม จะเล่นถึงนี้ได้ก็ยากเหมือนกัน
Calhoun, you did it! We've already begun preparing the device with the fresh power cell you sent up.
อ๋อ มันต้องกลับมาที่ เดิม
This time, however, the process is going to be a bit more complex, so I'll need you to help me in the main room.
เซฟก่อน เซฟก่อนเซฟก่อน
Let's hurry. There's no time to waste.
อ๋อ โอเค โอเค อะไร ต้องตามเขาไปใช่ไหม อันนี้นี่หว่าที่เราดันมา อ๋อ นี่ลิฟต์มันมาโผล่ตรงนี้ แล้วไง เราต้องเปลี่ยนแบตไหม หรือไม่ต้อง หรือมันทำเอง หรืออะไรยังไง อ่ะ ด็อกเตอร์ไปไหนละ เติมเกราะไม่ได้ เติมเลือดไม่ได้ ด็อกเตอร์ไปไหนละ อ๋อ นี่เรากลับมาห้องเดิม Hello ด็อกเตอร์
All right. I'll stay down here to monitor the system levels and direct the procedure. I need you to climb up to the control room and activate the main power. Once the process has started, you'll also need to release the damping locks each time the system has charged in order to open the displacement field. But don't worry, Mister Calhoun. The process is simple, and I'll let you know when you need to do something.
เหมือนลักษณะฟังดูเหมือนไม่ดีเลยจะส่งเราไปไหนเนี่ย <laughs> เราต้องไปมิติเซนอีกแล้วเหรอ ไม่ค่อยชอบเลย กดได้ไหมไม่ได้ เอาเงียบ ไม่มีการตอบรับ ไม่มี ไม่มีการตอบสนองอะไรทั้งสิ้น ถ้าจบนี่ผมก็ว่าน่าจะทำไหมนะไม่แต่ตอนนี้ผมมีผมเล่นบูอะไรนะ Half-Life Blue Shift อยู่ตอนนี้นะ แล้วก็มี Call of Duty Modern Warfare ภาคหนึ่ง
What are you waiting for, Calhoun?
แล้วก็ Star Wars Battlefront สองพันสี่
Get up to the control room and locate the main power switch.
ก็ กะจะเล่นให้จบอ่ะ เออ ถ้าเล่นจบทั้งสามเกมนี้ก็อาจจะไปแบบไป Half-Life สอง หรือไม่ก็ Call of Duty Modern Warfare สอง นะ ก็ต้องดูก่อนว่า
Please hurry, Mister Calhoun.
สนุกอันไหน
We don't have much time.
แต่ก็สัญญาว่าจะเล่นให้จบ แล้วก็หาเกมเกมเก่าๆตอนเด็กมาเล่นด้วย ไม่ว่าจะเป็น Red Alert ภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม อะไรเงี้ย Warcraft ผมก็สนใจเหมือนกันนะ เออ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่า ผมชอบเล่นเกมสมัยเด็กๆไงก็ว่าจะหยิบมาเล่น แล้วอะไร ทำไมไม่ติดสักที หรือว่าต้องไปกดข้างบน ห้องควบคุมนี่เหรอ ไม่มีอะไร อ๋อ นี่ main power
Very good. Stand by, Calhoun. Once the system is initialized, it'll take a few moments for the interpolating resonance coils to achieve focus.
ก็ไม่บอก ไอ เราก็รอตั้ง นานที่แท้ต้องไป ก ด เครื่องเปิดพลังงานก่อน ไม่งั้นทำงานไม่ได้ เราต้องไปมิติเซนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ได้เวลาเดินทางข้ามเวลาอีกแล้ว
Everything is looking up. Oh no. The primary coolant line has been ruptured.
โอ้ยสถาบันวิจัยระเบิดอีกแล้ว
Calhoun, go to the valve located on the catwalk and release the pressure.
โอเค โอ เค โอเค
Hurry, before the system overheats.
โอเค ใจเย็นด็อกเตอร์ ผมอยู่ตรงกลางแล้ว ใจเย็น ไม่ต้องรีบ ผมอยู่นี่ ผมไม่ได้หายไปไหนซะหน่อย
This is no time for games, Calhoun. If the secondary coolant pipes burst, the machine will explode. You must crank the valve on the catwalk now.
ออกก่อนดีกว่าเสียวกลัวตาย เซฟก่อนดีกว่า <laughs> กลัวระเบิดตุ้มใส่หน้า แล้วไงต่อ
Oh, you've taken too long. The impulse reflection rotors are burning up.
เฮ้ย มัน ระเบิดแล้ว ด็อกเตอร์
I can't shut it down. Run!
อะไรวะ เอ้า เดี๋ยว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  ทำไม ทำไมตายแล้วเริ่มใหม่อ่ะ ทำไมมันเริ่มตรงเนี้ย
Oh, you've taken too long. The impulse reflection rotors are burning up. I can't shut it down. Run!
เอ้า เฮ้ย อะไรวะ เอ้า ทำไมตายอ่ะ
Oh, you've taken too long. The impulse reflection rotors are burning up. I can't shut it down. Run!
เดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เราต้องไปกดปุ่มวะ
Oh, you've taken too long. The impulse reflection rotors are burning up. I can't shut it down. Run!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ต้องระ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
The impulse reflection rotors are burning up. I can't shut it down. Run!
เดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
Oh, you've taken too long.
เอ้า เดี๋ยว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 ท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาต
You fool, you've taken too long! The impulse reflection rotors are burning up! I can't shut it down!
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมผมขออนุญาตนะ ผมขอขอพักไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมกลับมาอีกที
One hour later.
โอเค หลังจากที่ผมไปหาวิธีมานะ ผมยอมรับเลยผมว่าผมต้องไปดูคลิปฝรั่งว่ะ <laughs> คือมันมัน อะไรไม่รู้มันมั่วไป
All right.
หมดเลยอะ
I'll stay down here to monitor the system levels and direct the procedure. I need you to climb up to the control room and activate the main power.
แล้วก็มาเริ่มมาเริ่ม กันไกลนิดนึงนะ
Once the process has started, you'll also need to release the damping locks each time the system has charged in order to open the displacement field.
โอเค ผมจะเล่นตามที่ ฝรั่งเขาสอนแล้ว กัน
Don't worry, Mister Calhoun. The process is simple, and I'll let you know when you need to do something.
โอเค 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 แล้วก็มาเปิดเครื่องกำเนิดพลังงานตรงนี้เหมือนเดิม ฝรั่งบอกให้
Very good.
ดูจำนวนพลังงานตรง
Stand by, Calhoun.
นี้เต็มนะครับ
Once the system is initialized, it'll take a few moments for the interpolating resonance coils to achieve focus.
แล้ว ก็กดปุ่ม ตรงนี้ เรากดไม่ทันไง มันเลยระเบิด เราก็โง่ เราก็ตายหลายรอบอยู่ตรงเนี้ย ผมว่าท่านผู้ชมแม่งเบื่อแน่เลยอ่ะ <laughs> ไอเราไอไอเราก็ไม่รู้จริงๆไง เออ มาเจออย่างนี้เราก็โอ้โห เครียดตายเลย
Everything is looking up. Oh no.
เริ่ม ระเบิดแล้วให้เราดูพลังงานตรงนี้เป็นหลัก
The primary coolant line has been ruptured. Calhoun, go to the valve located on the catwalk and release the pressure. Hurry, before the system overheats.
ไอเราก็นึกว่าให้หยุดด็อกเตอร์ให้หยุดอะไรเงี้ย เออ
This is no time for games, Calhoun.
ไอเราก็เล่นยิงเขาตายหมด
If the secondary coolant pipes burst, the machine will explode.
เลย <laughs>
You must crank the valve on the catwalk now.
มันบอกว่าให้ดูพลังงานตรงนี้เต็มนะ ตามจำนวนไฟ ก็
Fool, you've taken too long. The impulse reflection rotors are burning up. I can't shut it down.
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมยังตายอยู่อะ เอาใหม่ เฮ้ย เอาใหม่ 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 ใหม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โหลด โหลดเซฟใหม่เลย เอาไกลๆเลย มันไม่ใช่ละ เออ เอาประมาณตรงนี้เลย ขอ ขออภัยจริงๆท่านผู้ชมถ้า part นี้มันดูแบบเละๆหน่อยนะ ไม่เคยเล่นจริงๆว่ะ
All right. I'll stay down here to monitor the system levels and direct the procedure.
ไอเนี่ยผมกดย้ำตั้งแต่ตอนนี้ เลยอะ จะได้ไม่พลาด
I need you to climb up to the control room and activate the main power. Once the process has started, you'll also need to release the damping locks each time the system has charged in order to open the displacement field. Don't worry, Mister Calhoun. The process is simple, and I'll let you know when you need to do something.
แสง ไฟมันไม่ขึ้นอะ จน จนไอเนี่ย จนในตรงเนี้ยมันระเบิดแล้วอะ เออ แต่ตอนนี้ผมจะกด กดรัวๆเลยนะ
Very good. Stand by, Calhoun. Once the system is initialized, it'll take a few moments for the interpolating resonance coils to achieve focus.
เนี่ยผมกดกดย้ำๆเลย นะ ไม่ให้พลาด อันนี้ผมกด กดรัวๆเลยนะ กลัวพลาด กันพลาด แม่ง ขออภัยในคำหยาบ คือเป็น part ที่แบบเละเทะมากที่สุดแล้วอะ <laughs>
Everything is looking up. Oh no.
อันนี้กดกดย้ำๆเลยเนี่ย
The primary coolant line has been ruptured. Calhoun, go to the valve located on the catwalk and release the pressure. Hurry, before the system overheats.
กดแล้ว กด แล้ว ใจเย็นด็อกเตอร์ ผมกดย้ำๆอยู่
This is no Time for games, Calhoun. If the secondary cooling pipes burst, the machine will explode.
อันนี้กดย้ำๆเลย
You must crank the valve on the catwalk now.
เนี่ย
You fool, you've taken too long. The impulse reflection motors are burning up. I can't shut it down.
เอ้าทำไมไม่ได้วะ พอพอพอโอเคกลับมารอบที่สามเลยเนี่ยจะบ้าตายแล้วขออภัยท่านผู้ชมไม่ไหววะ <laughs> part นี้แม่ง ขออภัยในคำหยาบด้วยเด้อ
All right.
คนมันไม่ เคยเล่นจริงๆ
I'll stay down here to monitor the system levels and direct the procedure. I need you to climb up to the control room and activate the main power. Once the process has started, you'll also need to release the damping locks each time the system has charged in order to open the displacement field.
นี่ผมก็ยอมไป ดูฝรั่งเล่น นะเพื่อแบบ
Don't worry, Mister Calhoun.
จะให้ผ่านไปให้ได้อะท่านผู้ชมก็อย่าโกรธ
The process is simple, and I'll let you know when you need to do something.
อย่าอะไรผมเลยนะ ผมไม่รู้จริงๆ โอเคเราก็กดเครื่องกำเนิดพลังงานตรงนี้อีกรอบหนึ่งไป
Very good. Stand by, Calhoun. Once the system is initialized, it'll take a few moments for the interpolating resonance coils to achieve focus.
ฝรั่งมัน บอกมาให้กดนี่กดหัววาล์วตรงนี้ ไม่รู้มันมันจะทำงานได้จริงเปล่า พอมันเริ่มระเบิดแล้วพลังงานจะตกฝรั่งมันบอกว่าให้ให้ มากดหัววาล์วตรงนี้
Everything is looking up. Oh no. The primary coolant line has been ruptured.
ใช่ใช่ ใช่ใช่
Calhoun, go to the valve located on the catwalk and release the pressure. Good.
แล้วก็กลับไปกดปุ่มที่เดิม
Now keep turning the crank until the pressure
ปุ่มที่เรากดย้ำๆเมื่อกี้ เฮ้ยระเบิดระเบิด ไม่ใช่ระเบิดนี่หว่าตัวหมา
has stabilized and the main capacitors are charging.
โอเคเรียบร้อย เรียบร้อย
When the main charge meter reaches full, I'll need you to open the displacement field from the control room.
เป็นไป ตามที่ฝรั่งเขา บอก เราก็รอไฟตรงนี้เต็มแล้วกดปุ่ม เราก็จะรอดแล้ว เราจะได้พ้นจากที่นี่
We're almost there.
โอเค เอายังไม่ได้เหรอ
Okay, the system is fully charged.
โอเค เรียบร้อยได้ได้ได้ ได้ได้
Throw the switch located at the window of the control.
ไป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 
There, the field is open. Go now, Walter.
เราต้องออกไป เอ้า
Very good, Calhoun. I'll begin charging the system for the next teleport event.
เอาด็อกเตอร์หายไปแล้ว เราเราไปไม่ทันเหรอ หรือว่าเราต้องไปรอบสอง เดี๋ยวขึ้นไปเปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง ต้องเปิดใหม่ใช่ไหม กดปุ่มใหม่ เฮ้ย ติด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 อ๋อ ต้องรอ เฮ้ย เสียงทหาร อ๋อ ต้องรอพลังงานนี้เต็มแล้วกดปุ่มนี้ใช่ไหม โอเค เต็มแล้ว เอาไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่
Almost there. All right, we've reached full charge again.
อ๋อ ต้องให้ทุก คนออกไปก่อนเหรอ
Open the field, Calhoun!
โอเค กดปุ่มรอบที่สอง ด็อกเตอร์คนที่สองจะได้ไปไหนเราไม่รู้ นะ
You must go now, Simmons!
โอเค
I'm going to go through next, but don't worry, Mister Calhoun. I've set the system to automatically start the charging sequence once I've made it through. Just wait for the levels to reach full again and open the field like you've been doing.
โอเค ให้กด ให้กดอีกรอบหนึ่ง เราจะได้ออกไปไหมเนี่ย หรือว่าเราจะตายอยู่ที่นี่ เสียงทหารมันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เสียงมันพังประตูมา เดี๋ยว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  เดี๋ยว
All right, it's ready.
โอเค กดแล้ว รอบที่สาม เนี่ย ใครจะไป
Good luck, Mister Calhoun. I'll see you on the other side.
อ้าว ด็อกเตอร์ไปแล้ว เราออกคนสุดท้ายเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกคนสุดท้ายเหรอ เฮ้ย ทหารมัน มันผ่าไอ้นี่มาแล้ว รอ รอเอาไอ้นี่ยัดเลย เฮ้ย อย่ามานะเว้ย ขว้างระเบิดนะ ทันเปล่า ทันเปล่า เดี๋ยวเอา เอาไอ้นี่ดีกว่า ลูกระเบิดยิงดีกว่า เปิดมาปุ๊บก็เละเลยอะ มา พร้อม เฮ้ย เอาไปกิน จะไปไหน โอเค ลงมาทางไหนเนี่ย ไปไปไปกดปุ่ม กดปุ่ม โอเค กลับบ้าน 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 รีบรีบรีบให้ไว ให้ไว ให้ไว ไปเลย เอ้ย โอ้โห เยอะ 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 โอเค เรียบร้อย หมด หมดชัวร์นะ อุ๊ย ไม่หมด ไม่หมด มาเรื่อยๆเหรอ ประตูโดนพัง โอเค ไม่มีอะไรนะทางนี้นะ โอเค ไปแล้ว เอ้ย โอเค หนึ่ง สอง สาม เข้าไปเลย อ๋อ มาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย แสบตา แสบตา อ๋อ
Ah, there he is. Calhoun, you've arrived. When you didn't come through right away, we thought that the...
อ๋อ เรามาโผล่ข้างนอก
Oh, no. There's something wrong here. Simmons, come look at Calhoun. His body seems to be in some sort of resonance displacement.
เออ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 วาร์ปวาร์ปเอานึกว่าจบแล้วเฮ้ย โหเราเดินได้ด้วยเหรอ ไปนะ เอาเฮือวาร์ป นี่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอเฮ้ย ฟรีแมนนี่หว่า ไอฉากที่เราโดนจับอะ ไอที่เราเข้าไปในห้อง ห้องแล้วโดนปิดประตูอะเฮ้ย โอ้โห อ้าว
Oh, thank God you made it. I was worried that a malfunction occurred at the last moment and you might have been caught in an infinite harmonic reflux.
เก็บได้ไหม ไม่ได้
If that's the case, then you're lucky to be standing here. Then again, we're all lucky. Thanks to you, however, we were actually <laughs> able to pull off his harebrained idea.
เฮ้ย อย่าบอกนะนี่จบแล้วอะ
We made it, Mister Calhoun.
ไรเนี่ย Black Mesa South Access Tunnel ห้าไมล์
We made it.
เฮ้ย อย่าบอกนะเราจบแล้วอะ อ้าว จบแล้ว โอ้โห ปิดไปอีกหนึ่งเกมเลยเนี่ย โอ้โห Half-Life Blue Shift ดูก่อนว่ามันจบชัวร์เปล่า โอเค จบจริงๆ เครดิตขึ้นอย่างนี้ ว้าย ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ไอเราก็ไม่รู้นี่ไงว่า part นี้จะเป็น part สุดท้ายของเกม Half-Life Blue Shift เนาะ ก็ สำหรับเกม Half-Life Blue Shift ก็ ปิดไปอีกหนึ่งเกมละ <laughs> ก็ ขอบพระคุณท่านผู้ชมนะ ที่คอยติดตามกันมาเรื่อยๆ แม้ว่าผมจะห่างหายไป เป็นเวลานาน แต่ก็ผมก็จะกลับมาทำตลอดสม่ำเสมอแหละ แล้วก็กราบขออภัยด้วยที่หายไปนานนะ สำหรับ Half-Life Blue Shift วันนี้ก็จบลงละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของผมด้วยเวลาผมลงคลิปปุ๊บจะได้มาดูกันเลย นะ อยากพูดคุยอยากสอบถามอะไรก็ คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย สำหรับ Half-Life Blue Shift ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันเกมหน้าครับ บ๊ายบาย ไปพักผ่อนละเหนื่อย <laughs> หยอกหยอกหยอก